ที่รัก ฉันกลับมาแล้วค่ะ
ทำไม คุณถึงดื่มมาอีกแล้วอ่ะ นี่ ผมโทรหาคุณตั้งนาน ทำไมคุณไม่รับสายอ่ะ
อ๋อ แบตฉันหมดอ่ะ เมื่อคืนฉันดื่มเยอะไปหน่อย เวียนหัวจะตายอยู่แล้วเนี่ย เอ้า แล้วนี่คุณซื้อเค้กมาทำไมล่ะคะ
อ๋อ เค้กวันเกิดอ่ะ
วันเกิด วันนี้ไม่ใช่วันเกิดฉันนี่คะ เราสองคนก็คบกันมาตั้งนาน ทำไมคุณถึงยังจำวันเกิดฉันไม่ได้ล่ะคะ
ผมคงจำผิดไปอ่ะ
พอเถอะพอเถอะคุณไม่ต้องพูดอะไรละ ฉันไปอาบน้ำก่อนนะ
ผมเคยบอกคุณแล้วไม่ใช่เหรอ ว่าถ้าไม่รักกันแล้วอ่ะ ก็ให้บอกกันตรงๆผมได้ยินหมดแล้วแหละ คุณต้องโกหกหลบๆซ่อนๆผมอ่ะ คุณไม่เหนื่อยบ้างเหรอ
ฉันเพิ่งถึงบ้านค่ะคุณ ฉันบอกคุณแล้วไม่ใช่เหรอ ว่ากลางคืนห้ามโทรมาหาฉัน โอเคค่ะคุณ งั้นแค่นี้ก่อนนะคะ ไว้เดี๋ยววันพรุ่งนี้เราค่อยเจอกันนะคะคุณ นี่คุณหมายความว่ายังไง เมื่อกี้ ฉันก็แค่ส่งข้อความเสียงหาเพื่อนฉันต่างหาก
มันจะหมายความว่าไงอ่ะ มันไม่สำคัญแล้วแหละ ตอนเนี้ย ผมไม่ได้รู้สึกอะไรกับคุณแล้ว เห็นคุณคอยหลบๆซ่อนๆผมเนี่ย เห็นแล้วมันน่าสงสาร
นี่เป็นครั้งแรก ที่ฉันเห็นว่าคุณควบคุมอารมณ์ได้ดีแบบนี้ แสดงว่าที่ผ่านมาคุณไม่ได้รักฉันมาตั้งนานแล้วใช่ไหม
เมื่อคนคนหนึ่ง มันเจอความผิดหวังจนไม่เหลืออะไรแล้วอะ มันก็กลายเป็นเรื่องธรรมดา ผมอะ ก็จะสามสิบแล้วนะ ถ้าความรักของคุณน่ะ มันไม่ใช่ผม คุณก็ปล่อยมือผมไปได้อะนะ ผมไม่ใช่เด็กอะนะ ที่จะต้องกอดเข่า อ้อนวอนคุณ ถึงจะทำดูเหมือนว่ารักคุณอะ
ฉันก็แค่ทำผิดในเรื่องที่ผู้หญิงเขาทำผิดได้ก็แค่นั้น อีกอย่าง ถ้าคุณเลิกกับฉัน คุณคิดว่า จะมีคนชอบคุณหรอ
ตลอดระยะเวลาสามปีที่ผมคบ ผมก็ทำเพื่อครอบครัวเรามาโดยตลอด ผมไม่เคยขอให้คุณทำอะไรให้ผม ผมหวังแค่ให้คุณซื่อสัตย์กับผมก็เท่านั้น ผมปฏิเสธผู้หญิงทุกคนที่สนใจผม แล้วคุณกลับมาบอกว่า ไม่มีใครชอบผมนั่นเหรอ
แล้วมีคนชอบคุณไหมล่ะ
ฮัลโหลไตโทรหาฉันมีอะไรอ่ะ
ครั้งที่แล้ว ที่คุณบอกว่าคุณชอบผมอะ ตอนนี้คุณยังจะชอบผมอยู่ไหม
ก็คุณบอกว่าคุณมีแฟนแล้วไม่ใช่เหรอ อืม แต่ฉันก็รอได้นะ
ไม่ต้องรอหรอก โสดละ
แล้วระยะเวลาสามปีที่ฉันอยู่กับคุณ คุณไม่คิดจะรับผิดชอบอะไรเลยหรือไง
ก็ที่เรื่องทั้งหมดมันเป็นแบบเนี้ย มันเป็นเพราะคุณไม่มีความซื่อสัตย์เองไม่ใช่เหรอ แล้วผมขอรื้อความจำคุณหน่อย วันเนี้ย เป็นวันเกิดผม
หยุดทำลายความไว้ใจของคนที่รักเรา เพื่อแลกกับความรู้สึกตื่นเต้นและแปลกใหม่ ที่ใครบางคนทำให้คุณรู้สึก